ด่วนยูทูบเบอร์ลาวเตือนแรงงานผิดกฎหมายทางการไทยเอาจริงวิ่งไล่จับอีกข่าวลาวจะใช้เงินดงของเวียดนามในการซื้อขายโอนเงินให้เวียดนามช่วยฮ่าฮ่าฮ่าให้คนอื่นช่วยโดยไม่คิดจะช่วยตัวเองไทยสบายมีเวียดนามมาแบกแทนแล้ว
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 CHANNEL นะครับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยในข่าวคราวของแรงงานอาเซียนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดลาวพม่าเขมรติดตามข่าวคราวของเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักของเราวันนี้มีข่าวสารสดๆร้อนๆมาจากทางฝั่งยูทูบเบอร์ของลาวได้ประกาศออกเตือนแรงงานผิดกฎหมายลาวพม่าเขมรว่าขณะนี้ทางการไทยได้วิ่งไล่จับได้กวาดล้างให้ระวังตัวด้วยและอีกข่าวยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งได้ออกมาบอกว่าขณะนี้ทางการลาวเตรียมที่จะใช้เงินดงของเวียดนามในการซื้อขายในการโอนเงินในประเทศเมื่อก่อนก็ให้ไทยช่วยแล้วก็ให้จีนช่วยเดี๋ยวนี้ให้เวียดนามช่วยโดยไม่เคยคิดจะช่วยตัวเองเลยและก็จะตามไปด้วยข่าวคราวคอมเมนต์ของคนไทยพี่ไทยเราก็เก่งนะแอบไปซุกแอบไปซ่อนแอบไปไซอยู่ทุกที่ของลาวเขมรพม่าดูจะรักกันจริงๆเลยมาดูข่าวแรกท่านผู้ชมมียูทูบเบอร์ของลาวได้ขึ้นหัวข้อข่าวในช่องของเขาว่าเตือนแรงงานต่างด้าวทุกคนแล้วก็เนื้อในใจความของช่องก็ได้บอกว่าตอนนี้ทางการไทยได้เข้าไปยังสถานที่ต่างๆเช่นสวนสาธารณะแล้วก็วิ่งไล่จับคนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเขาก็เตือนให้ระวังทั้งคนลาวคนพม่าคนเขมรแต่ช่องเขาแนะนำดีนะครับว่าให้ทุกคนเข้าไทยโดยถูกกฎหมายโดยขออนุญาต MOU เพื่อสิทธิประโยชน์ของแรงงานต่างด้าวเองและก็ได้ให้ความเห็นว่าให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายไทยอย่าได้ทำผิดและหากขออนุญาตถูกต้องแล้วก็มีสิทธิประโยชน์หลายอย่างผมก็เลยค้นดูนะครับว่าเมื่อมีบัตรขออนุญาตทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมายของต่างด้าวแล้วได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างค้นแล้วได้คำตอบมาว่าเมื่อขึ้นทะเบียนประกันสังคมแล้วต้องจ่ายเงินสมทบจำนวน 5% ของเงินเดือนแต่ไม่เกิน750 บาทโดยนายจ้างจ่ายไป 5% และรัฐบาลไทยจ่ายให้ 2.75% แรงงานจะได้รับสิทธิประโยชน์รวม 7 รายการได้แก่ เจ็บป่วยหรือประสบอันตรายทุพพลภาพ เสียชีวิต ที่ไม่เกี่ยวกับการทำงาน คลอดบุตรสงเคราะห์บุตร ชราภาพและการว่างงาน และผมเคยเข้าไปค้นในการขอใบอนุญาต ในการทำงานที่ไทย ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ก็อยู่ในช่วงประมาณ 300 ถึง 3,000 บาท นี่คือรายได้ที่ไทยจะได้รับจากแรงงานต่างด้าว โดยเข้าคลังเป็นเงินภาษี เป็นเงินรายได้ของกระทรวงการคลัง ก็ได้ผลแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่มีคลิปออกไปเป็นกระแสในโซเชียล ก็ยอมรับจริงๆว่าคลิปในช่องของผมเองก็มีคนดูเยอะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในช่องนี้ก็ประมาณเกือบ 2-3 พันคอมเมนต์นะครับ ที่บอกว่าแรงงานต่างด้าวมันมีเยอะจริงๆ อยากให้ทางการไทยได้ไปตรวจสอบว่าเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ และตอนนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อแรงงานของไทยเช่นกัน มันจะเป็นการแย่งงานแย่งอาชีพ และบางทีก็เข้ามาค้าขายประกอบกิจการ แย่งงานของคนไทย ก็ดีใจกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อย่างน้อยก็สื่อสารออนไลน์ข่าวคราวเล็กๆ ก็กระตุ้นให้ทางการไทยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ อีกข่าวหนึ่งครับท่านผู้ชมของยูทูบเบอร์สาวสวยคนลาวเช่นกัน ออกคลิปเมื่อสัก 3 วันที่แล้ว เขาใช้หัวข้อข่าวว่า สปป.ลาวเตรียมเปิดใช้เงินเวียดนาม อย่างเป็นทางการเดือนกันยายนนี้ ลาวเวียด together สกุลเงินดงของเวียดนาม จะใช้ในลาวได้แล้ว ดีใจไหมครับท่านผู้ชม ไทยไม่ต้องแบกอีกแล้ว ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม บางทีคนลาวอาจจะไม่อยากทำงานที่ไทยแล้ว อาจจะอยากไปทำงานหาเงินดงที่เวียดนาม สงสัยพวกเราจะต้องคิดถึงเขาแน่ๆเลย ด้วยความสงสัยครับ ผมก็เลยเข้าไปค้นดูมีคอมเมนต์ของคนไทยหรือไม่ มีจริงๆท่านผู้ชม ดูคนไทยจะรักลาวมากนะครับ หรือว่ารักช่อง YouTube ของคนคนนี้ก็ไม่รู้ ดูหน้าตาน้องเขาก็สวยจริงๆ เอาละมาอ่านคอมเมนต์ของคนไทย เราใส่ใจกับทุกคนในเอเชีย เม้นแรกนะครับบอกว่าลาวจะใช้เงินอะไร ก็เอาที่สบายใจนะ แต่ถ้าจะซื้อสินค้าที่ฝั่งไทย ต้องเป็นเงินบาทไทยเท่านั้น มีคนกดไลค์ไป 91 ครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เงินดงปัจจุบันก็เฟ้อเอาตัวแทบไม่รอด เงินกีบเฟ้อแทบทุกชั่วโมง งานนี้ม่วนคักละเด้อพี่น้องลาว มีคนกดไลค์ไป 44 ครั้งครับ เม้นต่อมาบอกว่าดีใจด้วยที่ลาวจะไปเป็นเวียดนาม แล้วเอาคนลาวที่ทำงานในไทยไปทำงานที่เวียดนาม มีคนกดไลค์ไป 21 ครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าเงินดงอ่อนค่าเหมือนกันในตลาดโลก ไปช่วยเขาเซฟ เงินดงซะแล้ว กดไลค์ไป 23 ครั้ง อีกคอมเมนต์หนึ่งมาพูดว่าการยึดอำนาจประเทศต่างๆให้เป็นเมืองขึ้นในปัจจุบัน ไม่ใช่การทำสงครามสู้รบทางการทหารอย่างเดียว แต่เป็นการรุกรานทางเศรษฐกิจการเงินได้ไป 48 ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่า ต่อจากนี้ไปคงไม่โทษเงินบาทแล้วนะ พี่น้องจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ต่อไปจะได้พึ่งพาเวียดนามแทนไทย ดีใจด้วยนะสปป.ลาวได้ไป 17 ไลค์ เม้นต่อมาอารมณ์สุนทรีมากมาเป็นกลอนเลย มีข้าวหักแบ่ง มีแกงให้อ้ายกิน มีดินยก ให้พักรัฐ เหลือผักไว้ให้เฮากินกับเหล้าแน่จักหน่อยฮ่าฮ่าฮ่าได้ไป 31 ไลค์ เม้นต่อมามีความคิดน่าฟังมากท่านผู้ชมลองฟังดู ประเทศไทย ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ คุ้มกลาหัว ป่านนี้คงจะเช่นเดียวกับลาว เพราะไทยมีศูนย์รวมใจหนึ่งเดียวกันทุกคนได้ไป 37 ไลค์อันนี้เป็นเรื่องจริงท่านผู้ชม ดูกรณีน้ำท่วมหรือเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างที่ต่างๆน้ำท่วมน่านน้ำท่วมเชียงราย สิ่งที่ไปก่อนเพื่อนก็คือสิ่งของพระราชทาน อีกแม้นหนึ่งบอกว่า เตรียมรวมประเทศเป็นการรวมเศรษฐกิจ รวมการศึกษา ปลาใหญ่กลืนปลาเล็กได้ไป 54 ไลค์ อีกแม้นหนึ่งบอกว่า เอาคนลาวที่นอนอยู่โรงพยาบาลไทยกลับไปด้วยสงสารแพทย์หมอไทยที่ทำงานหนักเพราะคนป่วยลาวได้ไป 12 ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่าดีใจกับคนลาวด้วยนะครับ คนลาวจะได้พัฒนา จะได้มีงานทำลองไปเป็นลูกจ้างคนเวียดนามดูบ้างแบ่งเบาภาระคนไทยขอบคุณเวียดนามล่วงหน้าได้ไป 10 ไลค์ เม้นต่อมาบอกว่า ดีใจสบายใจคนไทย ถ้าจะให้ดีต่อไปข้ามชายแดนให้ยากขึ้น เก็บค่าเข้าไทยเพิ่มขึ้น การมาใช้ถนนที่ไทยเข้าออกด้านเดียวกันเก็บ500เข้าออกด่านอื่น ขาออกด้านออกก็เก็บเพิ่มอีก500ถนนไทยใช้ภาษีคนไทยสร้างไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบที่ลาวบางกลุ่มเขาเว้ามาได้ไป14ไลค์ ก็เอาละครับท่านผู้ชมก็ฟังคอมเมนต์กันแต่พอประมาณเพื่อรับรู้ข่าวสารของทาง เพื่อนรักนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งเขมรฝั่งพม่าก็ล้วนแต่ก่อปัญหาให้ไทยทั้งสิ้น ก็คงจะเบาแล้วครับเพราะเขารักเวียดนาม นะครับก็จะไปใช้เงินดงของเวียดนาม ลาวก็ใช้ตัวช่วยเยอะนะครับ ฝั่งซ้ายก็ไทยช่วย ข้างบนก็จีนช่วย มาฝั่งขวาก็เวียดนาม เอ๊ะแต่ทำไมไม่ไปข้างล่างบ้างไปให้เขมรช่วย ก็ ช่วยตัวเองให้มากนะครับ การพัฒนาจริงๆต้องช่วยตัวเอง อันนี้ก็คือ วิธีคิดของลาวเขาก็คิดอีกแบบนะครับ เขาคิดไม่เหมือนไทย ใครแนะนำเขาก็โกรธ ผมเคยไปคอมเมนต์นะครับ ไปทำคลิป ก็เหมือนจะช่วยลาวคิดนั่นแหละครับท่านผู้ชม ปรากฏว่า ก็โดนคนว่าให้มาเจ็บๆเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม คนเราก็เป็นกันแบบนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดอย่างไรเราก็ว่าเรื่องพม่าไปหลายตอน ตอนนี้ก็วกมาทางลาวบ้างนะครับ ก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยลาวคิด สิ่งเหล่านี้เราต้องช่วยกันท่านผู้ชมครับ อยู่เฉยก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รบกันทางโซเชียลเสนอทางนี้แหละ ก็คงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาดูเข้ามาอ่าน ก็ดีกว่าลงถนนท่านผู้ชม ผมไม่สนับสนุนเรื่องการลงถนน เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานะครับ แก้ปัญหาด้วยการลงถนนนี่บาดเจ็บล้มตายกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งผู้ชุมนุมประท้วง แล้วก็ตำรวจ ก็ไม่ใช่ใครครับท่านผู้ชม ก็ลูกหลานชาวบ้านเราที่ไปสอบนั่นแหละนะครับ คนที่มา จัดการกับม็อบตำรวจก็เป็นยศ นายสิบยศจ่ายศอะไรแค่นี้ท่านผู้ชมนะครับยศนายพลเขาไม่มาหรอก ก็ ไม่ต้องไปออกไปนะครับ เราก็ใช้สติปัญญา ใช้ความรู้ใช้ข้อมูล ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเข้ามาอ่านแน่นอน มันจึงเกิด คลิปตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งเกิดสดๆร้อนๆนะครับท่านผู้ชมประมาณสัก 15 ชั่วโมงที่ผ่านมาคลิปนี้ออก แสดงว่าทางการไทยก็คงตระหนักในเรื่องนี้ครับเม้นเข้ามาท่านผู้ชม นะครับ มีความคิดความเห็นอย่างไรก็แสดงออก ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.